ไปอ่านเจอ นะครับใน Facebook ส่วนตัว ของ บัวขาวบัญชาเมฆนะฮีโร่ของไทยเรา บัวขาวนี่นะติงก็รู้จักกันนะเพราะว่าเคยไปที่ค่ายเขาสมัยก่อนตั้งแต่เขาอยู่ป.ประมุขนะจนกระทั่งมาตั้งค่ายเอง เป็น เจ้าของค่ายบัญชาเมฆมีรีสอร์ทเป็นตำนานของวงการมวยไทยนะครับเป็นนักมวยไทยที่ค่าตัวแพงที่สุด นะชกแต่ละไฟเนี่ยต้องล้านอัพอ่ะนะ เขาก็มีคนแนะนำนะบอกว่าเอ้ยบัวขาวคุณ แขวนนวมซะเลิกชกเถอะ อยากให้เป็นตำนานนานๆเพราะว่าระยะหลังก็เห็น ชกไปก็มีเสมอ3ครั้งหลังหรือไม่ก็แพ้3ครั้ง3ไฟอ่ะ มีทั้งแพ้อี้หลงแพ้ลิสโก้แพ้รัสเซียนะครับรัสเซียหรือรัสเซียเนี่ย ก็เรื่องมวยอ่ะมันต้องมีแพ้มีชนะนะบัวขาวก็ตอบไปนะครับว่าคุณค่าของนักสู้ไม่ได้วัดกันที่ผลแพ้ชนะอย่างเดียวหรือไม่ได้วัดกันที่สถิติ ที่มันมีความหรูๆนะครับเขาไม่ได้สนใจนะ คือ ครับการจะเป็นตำนานหรือไม่เป็นตำนานเนี่ยเขาไม่ได้สนใจนะครับเขาสนใจแต่เรื่องของการเป็นนักสู้ที่ให้โลกจดจำนะ เห็นด้วยเว้ยนะเห็นด้วยจริงๆนะครับคือ อย่าไปดูที่สถิติชนะสวยหรูเป็นแชมป์ไร้พ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาไม่ได้สนใจอะไรนะครับเขาสนใจว่าอยากจะเขาเป็น นักสู้ที่ให้ทุกคนเนี่ยจดจำนะครับ ถึงแม้ว่าจะอายุ 40 แล้วแต่ ร่างกายเขายังแข็งแรงนะเขาดูแลตัวเองดีที่สำคัญเนี่ยเขาจากเด็กต่างจังหวัดเด็กบ้านนอกเด็กสุรินทร์เขาเข้ามานะเดี๋ยวนี้มียศเป็นนายทหารเป็น เรียนจบสูงๆนะครับน่าจะเป็นด็อกเตอร์ด้วยซ้ำไปนะแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติเป็นผู้จัดการทีมคิกบ็อกซิ่งของไทย แล้วก็ เวลาที่ ประเทศไทยเราจะสร้างผลงานซอฟต์พาวเวอร์ของมวยไทยบัวขาวเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งนะครับไปโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ฝรั่งเศสนะไปโชว์ที่ฝรั่งเศสมาแล้วด้วย เอาที่ชอบบัวขาวเอ้ยอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาคนอื่นก็อย่าไปหวังดีกับบัวขาวมากเขารู้ตัวเองนะครับว่าเขาควรจะเลิกหรือควรจะชกต่อ นะเป็นกำลังใจให้บัวขาวครับ